สวัสดีครับ ผมอะน้าไม่ต้องกลัวผมมาดีโอเค
ไม่ไม่ผมไม่กลัวหรอกก็
เอาถุงมา ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อ่ะเดี๋ยวให้น้าคนนี้ก่อน อ่ะคุณนะนะอ่ะ
อะไรนี่อะไร
อันนี้
ไม่เกี่ยว
มี
ไม่เกี่ยวนะครับผมเอานี่มาผมชื่อโอนี่ชื่ออะไร
ผมชื่อองค์ดำ
โอเคองค์ดำ
อ่า ครับสวัสดีครับก็นะวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะเรา จะมาหาซื้อยิ้มคนพเนจรตามเป้าหมายของเรานะที่เราได้ตั้งไว้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะเจอคนพเนจร ในสระบุรีที่ไหนบ้าง วันนี้ก็เดี๋ยวขอกราบสักการะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองศาลหลักเมืองแห่งจังหวัดสระบุรีก่อนแล้วกันนะครับ
ยิ้มหวานขนาดนี้ก็เอาไปอีกห้าร้อยนักบุญเลือดเย็น ฉันเป็นคนดี ทีมงานก็ดี จิตใจก็ดี นักบุญเลือดเย็น ซื้อยิ้มทุกที่ คนจรก็ดี ไร้บ้านก็ดีเอาไปยิ้มละห้าร้อย สิ่งที่เขาได้ทำทานให้คนยากคนจนคนจรซึ่งไม่มีแม้หนทาง
ขายหมดยัง
หมดแล้ว
ขายอะไรคุณยายขายอะไร
ขายไส้กรอก
รอ
ให้อะไรยายอีกอุ้ยพ่อขอให้พ่อเจริญนะพ่อนะยายได้ไปซื้อของพวกนี้
เอาขนม ครับ รออ่านี่
ไม่ใจดีจังเลยพ่อ
เอาขนมปังเอาอันนี้ไว้นะเสื้อเสื้อตัวใหม่ไหนยิ้มหวานสวยมากเอาไปอีกห้าร้อย
โอ้ยคุณนะ
อย่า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 กลับหนูนะหนู
ยายยายอยากกราบเท้าจังเลยทำไมดีกับยายเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง หนูไปแล้วนะ
ค่ะขอให้เจริญเจริญนะพ่อนะ
มีความสุขมากๆครับ
ขอให้เจริญ
ได้เห็นแล้วชื่นใจได้เห็นแล้วยิ้มได้ได้เห็นแล้วยิ้มดี ยิ้มละห้าร้อยลองลองยิ้มอีกทียิ้มหวานขนาด
เออนะคะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังเนี่ย
ย่ากินแล้ว ย่านอนรอ
ร้องอีก
รอ
หล่อหล่อไหม
รอหลาน
หล่อไหม
รอพ่อเหมือนปู่
แล้วนอน แล้วนอนตรงนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อใครดูอะใครดูย่า
นอนยากเดินไม่ได้อ้วนนี่ไงเป็นหมอเนี่ยคุณหมอ
หมอ
คุณหมอว่าที่คุณหมอ
เหรอ
ไปเข้าไปแต่แรกไปติด
ใช่
เนี่ยเหรอมาแล้วนะเหรอไหนนะ
จุฬา นี่แหละนะ
หน้าเหมือนพ่อนะโอ
สวัสดีครั้บ
ยครับโอ้ยเนาะหน้าเหมือนพ่อจังเลยอ่ะ
หน้าเหมือนตะนึก
ฮะ
โอ้ยตายตายตายโอ้ยนะ
หน้าเหมือนเจ้า
แล้วย่าอยู่กับใครเนี่ยคนเดียวเหรอ
ย่าอยู่คนเดียว
คนเดียว
จ้ะ
แล้วน้องก็หาข้าวกิน
ไม่ น้องเนี่ยเขาหาข้าวให้กิน
อ๋อ
โอ้ยดูที่น้อง
น้องเขาเป็นคนหาข้าวนั่ง
ดูที่ตอนเล็กๆนะ
แล้วใครแล้วใคร
นั่ง นะคุณนั่งนี่ค่ะ
และ ไม่เป็นไรแล้วย่าเลยหน้าพื้นเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย
โอ้เหนื่อยไหมลูก
โอ้โหสุดยอด
ไปบุญลูก
ฮะครับ
แรงดีบุญแรง
ลุกมาวิ่งได้แล้ว
ไม่ได้
ทำไม
ย่าเดินไม่ได้ลูกแล้วเชิญค่ะ
จริงเหรอเยอะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
อีไป
เอาถุงมาด้วย ตาครับ พี่สวัสดีครับ นอนตรงนี้เหรอครับอ่าผมมาดีไม่ต้องกลัวเอาถุงมาเอาถุงมา ผมเอาของมาช่วยนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บถือนี่ไว้ก่อนแล้วพี่เวลาพี่กินข้าวพี่เอาเงินที่ไหนกินนะครับเนี่ย เก็บขวดขายโอ้โห พี่ผมมาซื้อรอยยิ้มพี่ขายไหม อ่าพี่ยิ้มแล้วเอาไปก่อนห้าร้อยอันนี้ยากันยุงนะพี่นะ พี่ยิ้มให้ฉันอีกทีเถอะ ยิ้มหน่อยนิดนึง หล่อมากเอาไปอีกห้าร้อย ยิ้มอีกที อ่ะผมให้พี่เก็บไปกินนะ เงินบริสุทธิ์พี่ไม่มีใครมา จับพี่ได้แน่เพราะว่าเงินนี้ไม่ได้เงินค้ายาไม่ใช่เงินปล้น เงินนี้บริสุทธิ์พี่ซื้ออะไรกินไปเลยไปนะครับพี่สวัสดีครับถุงมาให้กูดิ ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะเดี๋ยวเขาตกใจอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ มานี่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  กินข้าวยัง
ยังครับ
ยังเลยแล้วเดินไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋ออ่ะถือไว้ก่อนนี่ขนมน้ำถือไว้ก่อนเลยยากันยุง
อยู่ตรงศาลพระภูมิครับ ครับ ครับ
แล้วเวลากินข้าวเอาเงินที่ไหนกิน
ก็ขายมาลัยมั่งบางทีก็เก็บถังขยะ
แล้วนอนไหน
นอนศาลภูมิข้างบน
นอนสาภูมิ
ตรงร้านแม็กอะครับ
ยิ้มหวานก่อนหล่อมาก เอาไปห้าร้อย
ผมครับ
ยิ้มอีกทีเอาไปอีกห้าร้อย ยิ้มอีก
<laughs> ยิ้มฟันหล่อเลยครับ
เอาไปห้าร้อยมีความสุขมากๆนะ
ครับ ครับ
ไปแล้วครับ
ครับ
สุดยอด
ใจที่มากมี จากนักบุญกระทรวงการยิ้ม สิ่งที่เราภูมิใจ
ดีว่ะ
ก็มีมอไซค์นำ
แจ๋วนะแจ๋วนะแจ๋วนะ เห็นปะเจอเลย นี่ไงนอนอยู่ตรงนี้อ๋อนี่นั่งอยู่นี่เลยนี่ว่า นี่ไง แล้วกูถือโทรศัพท์สองเครื่องเลยโถ
มีคนหนึ่งครับอาจารย์มีคนหนึ่งนอนอาศัยนอนเก็บของเก่าครับอีกคนหนึ่งก็ออกมาหาของ
นี่ปะ เขาหนีแล้วเนี่ยคนไหนฮะ
สองสองคนครับ
โอเค
ที่อาศัยนอนบางทีผมมาปลุกของเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำน้ำไม่ต้องกลัวไม่ไม่ผมไม่กลัวหรอกก็คนนั้นคนนู้นจะหนี
ผมมาน้าไม่ต้องกลัวผมมาดีโอเค เอาถุงมาไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อ่ะเดี๋ยวให้นะคนนี้ก่อน อ่ะคุณนะนะอ่ะ
อะไรนี่อะไรอ่ะ
อันนี้
ไม่เกี่ยว
มี
ไม่เกี่ยวนะครับผมเอานี่มา
ฟังก่อนใจเย็น
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ได้โกง
ผมไม่ใช่ตำรวจ เอาฟังฟังโอเค
ผมไม่ผมเก็บของ
น้านั่งก่อนน้านั่งอ่ะพี่นั่งก่อนฟังนะ
เออ เอาเอาครับผมครับ
ฟังนะ ผมเนี่ย มาช่วย ผมผมเนี่ยมาช่วย
ครับผม
ผมเอาของเนี่ยมาให้ของนี่บริสุทธิ์
ขอบคุณมากพี่
ฟังนะ มีน้ำมีขนมมีนมมียากันยุง
ขอบคุณมากครับ
มีแมสนะ
ครับ
ผมเนี่ย
ผมชื่อโอพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อองค์ดำ
โอเคองค์ดำ
อ่า อันนี้รองเท้าเอาอันนั้นให้ให้ให้น้าคนนั้นอ่า
thank you ไหม
ผมอยากเห็นรอยยิ้มนะอยากเห็นความสุขของน้า
ก็
น้ายิ้มให้ผมหน่อยได้หรือเปล่าไม่เป็นไร
แม่ ไม่ต้องเอ้าเนี่ยจบแล้วเพราะแบบ
โลก โคตรหล่อเอาไปห้าร้อยก่อน
โอเค โหสาธุประดิษฐ์
สาธุ
อยู่ใกล้ๆบางรักจะแต่งงานแต่งบางรัก
เอาไปอีกห้าเอาไปอีกห้าร้อยเก็บไว้กินนะ
เอฟเบ้ เฮ้ยพี่ ผมไม่ได้ถ่าย
น้าฟัง ฟัง เนี่ยเขาตกเขาตกใจแล้วนะ
โอ้ พี่องค์ดำ
อ่ะเอาไว้อีกห้าร้อยเก็บไว้กินข้าวเงินนี้บริสุทธิ์ฟังไม่ใช่เงิน
ไม่ก็โหมาเป็น โถงเลย
นี่นะนะนะฟัง
ช้างอย่างนั้นนะ ครับผม
เงินนี้ไม่ใช่เงินค้ายาไม่ใช่เงินการพนันไม่ใช่เงินผิดกฎหมายนะเอาไว้ใช้ไว้ซื้อไว้กินข้าวนั่นแหละได้หมด
โอเค ในหลวงองค์ที่สิบ ครับ
ผมให้นะ
ขอบคุณมากครับองค์ดำ
ครับยิ้มยิ้มหวาน
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
เอาไปห้าร้อย
องค์ดำ
ยิ้มอีกทีเอาไปอีกห้าร้อย
องค์ดำครับ
ยิ้มอีกเอาไปอีกห้าร้อยเก็บไว้กินนะผมให้สวัสดีครับ
องค์ดำองค์ดำอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่กระทรวงการยิ้มครับผม ลุงครับลุงครับ ลุงครับ สวัสดีครับลุง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหนูไม่ได้มาทำร้าย หนูเอาตังค์มาให้กินข้าวนะ หนูคนดี
โอ้โห
ลุงครับ เงินนี้บริสุทธิ์นะไม่ใช่เงินค้ายาคุณลุงเก็บไว้กินไหนยิ้มหวานให้ดูหน่อย
โอ้
โอ้หล่อมากเอาไปพันห้าเก็บไว้นะกินข้าวซื้อยา
โอ้ขอโอ้ขออายุมากกว่านี้นะ
โอ้โหครับครับ
ขออย่าเจ็บอย่าไข้นะครับขอัมีเมียสวยๆรวยๆ
คร บ โอ้โหสาธุเอา
นะทุกคนทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงก่อนเดี๋ยวเอาถุงก่อนเอาถุงมา
เนี่ย
นี่นี่นี่แล้วลุงมาเก็บงี้ทุกวันเลยเหรอ
กับเนี่ย
ขายได้เท่าไหร่เนี่ย
วันก็ร้อยครึ่งร้อยเอง
ในนี้มีน้ำมีนมมีขนมอ่าหนูให้ไว้ก่อน
อาสาผมไว้เลยครับผู้ใหญ่อ่า
อ่ะเอาโอเค
เดี๋ยวผมจะพายกลับบ้านเอง
โอเค
ครับ
อันนี้มันสะพายได้นะ
อ่าผมจะเก็บได้ผมจะบูชาปิดทองไว้อ่า
สะพายขึ้นแขน โอ้โหบูชาปิดทองเลยนะรองเท้าใหม่เอาไปเลย
อ่าครับโอ้โหอายุมากไหมทุกคนทุกคน
ไปแล้วครับคุณลุง
ขอขอ
สวัสดีครับ
ข้าบุญพาพี
ครับโอ้เสียงโคตรดี
่ มาเจอเพราะเหลือเกินครับ
แม่ของนี่จริงๆไป ว้าโอ้ยชอบว่ะ หน้าบขส ไปไหนครับพระอาจารย์ ครับผมทำบุญห้าร้อยครับ ค่ารถครับพระอาจารย์นมัสการครับ อย่ามุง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  คุณลุงสวัสดีครับลุงครับ ลุงครับสวัสดีครับใจเย็น หนูมาดี หนูเอาของมาให้มีน้ำมีขนมมีนมนี่รองเท้าใหม่หมดแล้วเหรอ ยิ้มหวาน อ่ะผมให้ไปกินข้าวเงิน เงินบริสุทธิ์ไม่ใช่เงินค้ายาไม่ใช่เงินโจรไม่ใช่เงินปล้นไม่ใช่เงินค่า กระทรวงการยิ้มมาให้ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครจับลุงได้ ทำไมต้องไม่เอาอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ เออไม่เยอะหรอก พันห้านี่เยอะแล้วเหรอเนี่ย เก็บไว้กินนะลุงซื้อยากินข้าวลุงใช้ไปเลยไม่มีใครมาจับใครจับบอกว่า นายณัฐพงษ์เฉียบแหลมเป็นคนเอาเงินมาให้ ให้มาจับผมลุงไม่โดนสวัสดีครับคุณลุง เก็บดีๆลุงเดี๋ยวเงินหายเก็บเข้าเป๋าเลย
นอนตรงเก้าอี้น่ะ
ฮะ
หลับอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะ
เอาถุงมาดิ อย่ามุงแบงก์กักคนมาให้ด้วยอย่าให้มุง พี่สวัสดีครับพี่ พี่ครับสวัสดีครับ อ่ามาพี่นอนตรงนี้อ่ะผมเอาของมาให้อ่ะ นี่พี่ผมเอาของมาช่วย น่าจะเมาปะกินหืมเลยละมุด ลุงสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับ ลุงครับผมเอาของมาช่วยครับรองเท้า ผมให้เงินลุงไว้กินข้าว เก็บไว้นะ ไปเลยครับสวัสดีครับ พี่ครับ พี่ครับ พี่ฮะ พี่ครับ พี่ครับ นอนตรงนี้ยุงไม่กัดเหรอพี่ เมาปะเนี่ย อ่ะผมให้เงินไว้กินข้าวห้าร้อย เมา
ทางนู้นอาจารย์ไปนู่นก่อน
เดี๋ยวไปไปนู้นก่อนพี่พี่อย่าเพิ่งข้ามมา โอ้โห ขออนุญาตช่วยคนนะครับเออโอเคครับ คุณลุงครับ ลุงครับ ทางนี้ฮะทางนี้ฮะผมมาช่วยครับพอดีมีคนให้เอาอ่าคุณตาสวัสดีครับไม่ต้องตกใจนะหนูไม่ใช่โจรคุณตาในนี้มีน้ำมีขนมมีนม รองเท้าใหม่ คุณตาคุณตานอนตรงนี้ทุกวันเลยเหรอโอ้โห
ทำงานอยู่ร้านนี้
ทำงานแล้วทำไมคุณตานอนตรงนี้ไม่มีบ้านเหรอ คุณตาครับแล้วงี้เขาจ้างงานคุณตาให้เท่าไหร่อ่ะ
วันละแปดสิบ
วันละแปดสิบบาทแล้วพอกินเหรอคุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สองสี่เก้าเก้าปีบอก
สองสี่เก้าเก้าก็
หกสี่
หกสิบกว่าแล้วดิ
หกสิบสี่
แล้วคุณตาพอกินเหรอแปดสิบบาทไม่พอ
แกทำงานเลี้ยงน้องครับอาจารย์
คุณตาอะ
แกทำงานเลี้ยงน้องครับน้องแกไปทำน้องแก
ทำงานเลี้ยงน้อง
ใช่ครับ
คุณตาจ๋านี่นี่มองหนูคุณตายิ้มหวานให้หนูดูหน่อย เอาไปห้าร้อยโอ้โหแขนแขนคุณตาเป็นไรอ่ะ
มันคล้ายๆว่ามัน
มันแพ้
แพ้
อ๋อยิ้มหวาน
ร้อน
แล้วว่า
ครับผม
ร้องเพลงให้อาจารย์ฟังหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าอาจารย์ร้องเพลงให้อาจารย์ฟังหน่อย
นี่นี่หันหาหนูนี่หันหันหาหนูยิ้มหวานเอาไปอีกห้าร้อย
อภิหนุกบันแทนนรงรักสาวเมืองนนท์หัวใจพี่แซ่บล้นอยากที่ก่อนชอบเต้นน้ำลุงเรืองเขาเปิดเพลง
นั่นแน่ อ๋อ
ออกสะเก็ดข่าวช่องเจ็ด
ยิ้มหวาน
ครับ
เอาไปอีกหนึ่งพันเก็บไว้กินข้าว
โอ้โหให้เยอะเป็นแม่ให้คนอื่นเขามั่งเดี๋ยวเขาจะว่า
มีคนรังแกไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่มีแล้วเนาะยิ้มหวาน
เพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงพัก
อ๋ออยู่ใกล้ตำรวจยิ้ม
เออมีผู้หญิงอยู่คนนะเขาบอกใช่ใช่ชุดนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าเขาจะมาแจกห้าห้าร้อยเขาว่า
อันนั้นแน่มีคนมาบอกข่าว
ผู้หญิงมีมีมีผู้หญิงอยู่คนนะครับ
ยิ้มหวานก่อน
เขาว่าบ้านอยู่ทางวัดเพียบ้านน้าผม
เขาบอกว่ามาแจกห้าร้อย
เออเขาบอก
ยิ้มหวาน
เดี๋ยวให้เขาแล้วก็
ยิ้มหวาน อ่ะเอาไปอีกหนึ่งพัน สามพันเลยผู้หญิงคนนั้นบอกแจกห้าร้อย
เออ
คนละคนผมแจกสามพันสวัสดีครับ
เขาไม่ได้มาแจกเขาบอก
อ๋อเขาบอกโอเค
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
พระพระ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนึ่งเพลง
ทำทำแต่ดีก็ร้านนายจะรักเมืองไทยอายไม้ครับผม
ป้า <laughs>
คนนี้แกทำงานเลี้ยงน้องครับอาจารย์
อ๋อ
คุณจะรวย
โอ้พ่อรวย
และรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
กราบขอบพระคุณนะ
รวยศีลรวยสมาธิรวยปัญญา
ครับ
และมีของดี
อีก
เราให้สำหรับคนดีนะ
โอ้ย ต้องเกรงใจจังเลย
ไม่เกรงใจทำไมเล่า ไม่ต้องเกรงใจ นี่หลวงพ่อรวย เก็บไว้ดีๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้ตะกรุด ของดี แล้วเดี๋ยวจะพาไปทาน ช่วยทานหน่อยอยากให้ทาน ก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะไรก็ได้ อยากให้กำลังใจทีมงาน
เย็น ซื้อยิ้มทุกที่ คนจรก็ดี ไร้บ้านก็ดีเอาไปยิ้มละห้าร้อย สิ่งที่เขาได้ทำทานให้คนยากคนจนคนจรซึ่งไม่มี
ไม่ได้ใช่ พี่ครับพี่ครับ พี่ พี่สวัสดีครับ พี่มานอนรอรถไฟเหรอ
ใช่ครับ
ไปไหนต่อพี่
ไม่ได้ไปครับตอน
พี่เป็นคนพเนจรใช่ไหม
ไม่ใช่ผม อ๋อไม่เป็นไรครับ
ผมเอาของมาให้
อ๋อ
แล้วพี่นอนตรงนี้ทุกคืนเลยเหรอ
ก็นอนทุกคืนเลยก็แย่อยู่พอดีว่าผมจะไป หางานรอพอก็ยังไม่ได้
ตกงานเหรอเนี่ยอ่ะพี่เอาของไว้
อ๋อ
ผมให้พี่เลย
ก็
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหล่อมากเอาไปสองเอาไปพันหนึ่งก่อน ยิ้มอีกที ยิ้ม
อ๋อ
เอาไปอีกหนึ่งพันเก็บไว้นะพี่ มีความสุขมากมีมีคนพเนจรอีกไหมที่เนี่ย มีพี่คนเดียว
ก็ก็ที่นอนอยู่ตรง
คนนั้นก็ใช่ คนนั้นคือคนพเนจรที่นี่ใช่ไหมครับผมพี่ ลุงครับ พี่ครับ สวัสดีครับ ผมเอาของมาให้ ผมรู้ว่าพี่ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหม อยู่ไหน ไม่ไม่ต้องกลัวผมไม่ใช่ตำรวจอ่ะ รองเท้า แล้วพี่ทำงานอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำนอนตรงนี้ พี่โกหกผมอ่ะผมให้พี่พันห้าไปกินข้าว เก็บไว้นะพี่ สวัสดีครับ ไป ลุงครับ ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุง ลุงครับ ลุง ลุง ลุงครับ ลุง เมา เมา เอาถุงมา ผมให้ลุงไม่กินนะเออวางไว้ตรงนั้นแหละโอเคครับ มีถุงเดียวลุงไปแล้วนะเออไปเถอะสวัสดีครับลุง